สวัสดีค่ะพี่น้อง น้ำอ้อยพากินพาเลาะเนาะจ้ะ Eat and Travel เนาะจ้ะ วันนี้อ้อยสิพาไปบุกร้านหัวหมูพี่แหม่มเนาะจ้ะ ตลาดนัดห้วยโป่งเนาะจ้ะ ตลาดนัดห้วยโป่งเนาะจ้ะ ติดกับวัดห้วยโป่งเลยจ้ะ ติดกับเซเว่น แล้วกะโลตัสเนาะจ้ะ ไปร้านหัวหมูกันเลยจ้า รถไกลแน่เด้อจ้ะ จอดรถตลาดในเนาะจ้ะ จอดหม่องอันข้างอนามัยเนาะจ้ะ แล้วก็ย่างไปคือเก่าเนาะจ้ะ ถ้าบ่ปลอดภัยหน่อยก็บ่จอดเนาะจ้ะ เพราะรถมันหลายเนาะจ้ะ มันสิแคบแน่จักหน่อยเนาะจ้ะ ได้ไส้กรอกพร้อมจ้ะ ไส้กรอกคุณนายพุ่ม พี่แหม่มเพิ่นสั่งไส้กรอกมาจ้ะ น้ำอ้อยก็สิเอาไส้กรอกมาส่งเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง ไปบุกร้านหัวหมูจ้ะ ที่น้ำอ้อยเคยมารีวิวเนาะจ้ะ มื้อนี้น้ำอ้อยก็สิไปอุดหนุนพี่แหม่มคือเก่าเนาะจ้ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อ้อยมาบุกร้านพี่แหม่มอีกแล้วนะคะ ราคาเดิมจ้า เอาทุกอย่างจ้า เหมือนเดิม ราคาก็เท่าเดิม <laughs> รอ นี่ครับ นี่ครับ พี่แหม่ม ตลาดนี้เขาเรียกว่าตลาดห้วยโป่งนอกปะ ห้วยโป่ง เอาอย่างละชิ้นเลยค่ะ
อันนี้ค่ะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็ป้าแหม่มเอาคอนเฟกต์ ป้าเอาคอนเฟกต์ป้าด้วย เอาคอนเฟกต์ ป้าแหม่มขายคอนเฟกต์ มีคอนเฟกต์ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็มีขนมเปี๊ยะ ไปให้ป้าแหม่ม
หั่นเลยไหมคะ
หั่นเลย ลูกค้ารอคิวค่ะ
ดูไหม
เดี๋ยวก่อนนะ อะไรนี่
มาเลือกเอาไหนก็ได้ เลือก
ไอ้นี่ชอบกินแต่มันกินไม่ออก
ใช่
แข้วไม่ดี
คิดค่าเสียหายด้วยเนอะ
แป๊บนึงครับ
ป้าแหม่มสับตั้งแต่มาแล้วนะคะ พี่แหม่มสับแต่มาแล้วจ้ะ ลูกค้ากำลังลง จิ้มซีฟู้ดเนาะจ้ะ น้ำอ้อยก็บอกสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดไปแล้วเนาะจ้ะ ตอนคลิปต้นๆ เนาะจ้ะ อันนี้น้ำอ้อยก็ปั่นเลยเนาะจ้ะ น้ำอ้อยใส่กระเทียมเนาะจ้ะ อัตรา 1 ถ้วยเนาะจ้ะ แล้วก็พริกขี้หนู พริกแดงจินดาเนาะจ้ะ น้ำอ้อยก็ไปคั้นบักนาวมาเด้อจ้ะ น้ำมะนาวสดเนาะจ้ะ ทำกินเองเราใส่น้ำบักนาวสดเนาะจ้ะ อัตรา 1 ต่อ 1 ต่อ 1 เนาะจ้ะ ยกเว้นผงชูรสกับรสดีเนาะจ้ะ น้ำตาลทรายก็ 1 ถ้วยตวงจ้ะ น้ำปลาก็ 1 ถ้วยตวงเนาะจ้ะ กระเทียมไทย กระเทียมไทยเนาะจ้ะ 1 ถ้วยตวง น้ำตาลทรายเนาะจ้ะ 1ถ้วยตวงคือกันจ้ะ ส่ำกันเบิดเนาะจ้ะ แล้วก็น้ำปลา 1ถ้วยตวง ใส่น้ำปลาลงไปเลยเนาะจ้ะ 1ถ้วยตวง สูตรนี้กินกับขาหมูแล้วก็กินกับซีฟู้ดได้เลยเนาะจ้ะ ผงชูรสนิดหน่อย แล้วก็รสดีหมูจ้ะ รสดีหมูนิดนึงนะจ้ะ เฮาก็ปั่นเลยจ้ะ ปั่นกันเลย เอาทุกอย่างใส่โถปั่น น้ำอ้อยก็ปั่นเลยเนาะจ้ะ ปั่นแล้วก็สิออกมาแบบนี้เนาะจ้ะ แต่ว่าเฮาต้องซิมเบิ่งก่อนเนาะจ้ะ เพราะว่าบักพริกก็สิเผ็ดบ่ส่ำกันเนาะจ้ะ น้ำตาลทรายก็สิหวานบ่ส่ำกันเนาะจ้ะ มะนาวก็จะเปรี้ยวไม่เหมือนกันเนาะจ้ะ ทุกครั้งที่เฮาปั่นเฮาต้องซิมเบิ่งเนาะจ้ะ ว่ารสชาตินี่มันแซ่บส่ำที่เฮาเฮ็ดรอบทุกรอบบ่เนาะจ้ะ ถึงสิเป็นอัตราส่วนแต่ว่าเฮาต้องซิมเนาะจ้ะพี่น้อง ได้เวลาเทน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะจ้ะ เข้มข้นเนาะจ้ะ หอมน้ำบักนาวเนาะจ้ะ ทำกินเองอีกแล้วครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดของน้ำอ้อยเนาะจ้ะ ขาดบ่ได้เลยเด้จ้ะนี่ หอมน้ำบักนาวเนาะจ้ะ เฮาเฮ็ดกินเอง เฮาใส่น้ำบักนาวเนาะจ้ะ ห่าลางเทื่อเฮ็ดขายเนาะจ้ะ เฮาก็ใส่น้ำมะนาวขวดจ้ะ แต่ว่าน้ำมะนาวขวดที่น้ำอ้อยเคยใส่ก็คือฟ้าไทยเนาะจ้ะ ฟ้าไทยสิเป็นรสชาติน้ำบักนาวขวดที่คือน้ำบักนาวที่สุดเนาะจ้ะ หอมเหมือนน้ำบักนาวจ้ะ หอมแฮงจ้ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดกินกับหัวหมูนะจ้ะมื้อนี้ น้ำจิ้มซีฟู้ดพร้อมเสิร์ฟแล้วเด้อจ้า น้ำอ้อยแต่งหน้าด้วยมะนาวแล้วก็พริกนะจ้ะ เพื่อความสวยงามอีกแล้วจ้า กิ๊บเก๋ น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดนะจ๊ะ หูหมูนะจ๊ะ หูหมู แก้ม แล้วก็ลิ้นนะจ๊ะ น้ำอ้อยซื้อมาอย่างละชิ้นคือกันนะจ๊ะ 360 บาทคือเก่านะจ๊ะ ร้านพี่แหม่มคนเก่านะจ๊ะ หัวหมูพะโล้นะจ๊ะ ตลาดนัดห้วยโป่งจ้ะ มีขายเฉพาะวันอาทิตย์นะจ๊ะ บ่าย 3 โมงถึงทุ่มครึ่งหรือ 2 ทุ่ม แล้วแต่หัวหมูสิเบิดช้าเบิดเร็วนะจ๊ะ สิมีทุกวันอาทิตย์นะจ๊ะ ส่วนมากสิเบิดทุกมื้อละจ้ะ ยั่วๆเลยจ้ะ อันนี้ในส่วนของลิ้นนะจ๊ะ อันนี้ในส่วนของหัวหมูแก้มนะจ๊ะ เอาไว้เอาหูมานะจ๊ะ มันกรุบๆนะจ๊ะ ผักเต็มถาดคือเก่าเนาะจ้ะ ผักแกล้มเฮา มีต้นหอม ผักชี แล้วก็คะน้าเนาะจ้ะ แก้เลี่ยนนะจ๊ะ แล้วก็ใบสะระแหน่นะจ๊ะ ไม้มิน แล้วก็บักแตงนะจ๊ะ น้ำจิ้มมื้อนี้น้ำอ้อยปั่นเองนะจ๊ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดนะจ๊ะ น้ำจิ้มสูตรเด็ดประจำบ้านนะจ๊ะ หอมมากพี่น้อง มาเด้อ มากินหัวหมูนำน้ำอ้อยเด้อจ้า น้ำจิ้มซีฟู้ดนะจ๊ะ กินแก้หนาวนะจ๊ะ มื้อนี้ลมหนาวแฮง หอมมากค่ะ สวัสดีค่ะ น้อยพากินพาเลาะเนาะจ้ะ น้อยสิพามาซิมหัวหมูพะโล้นะจ้ะ ซิมหยังก่อนเนาะ มื้อนี้ซิมลิ้นเนาะจ้ะ ซิมเลยจ้ะ ขออนุญาตใส่มือนะจ้ะ จ้ะ มากินหัวหมู เพื่อนบ้านจ้ะ หมากแตงจ้ะ กินใบแล้วจ้ะ กินหัว เมี่ยงหัวหมู เอาทำไปก่อน เนี่ย เดี๋ยวหามุมกัน เมนูเพิ่มน้ำหนักก็จ้ะ เพิ่มน้ำหนัก อื่นค่อยลดจ้ะ สำหรับคลิปกินหัวหมูเนาะจ้า น้ำจิ้มซีฟู้ดน้องอ้อยก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้า น้องอ้อยก็สิขออนุญาตกินต่อเนาะจ้า ถ้า FC ผู้ใดมัก กะกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เนาะค่ะ แล้วกะกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้า แล้วกะสิให้น้องอ้อยพาไปรีวิวร้านใดเนาะจ้า หรือว่าเฮ็ดกับข้าวเมนูหยัง สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างเลยเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย